หาซื้อของข้างใน ไม่รู้เขาจะมาซื้ออะไร แต่เราก็มาเดินดูอะไรของเราเรื่อยเปื่อย ดูไปก่อน จองไว้ในใจก่อน มีตังค์ค่อยมาซื้อ ของเยอะแยะค่ะ ของเล่นของอะไรเต็มไปหมดเลย ของเด็กตุ๊กตุตุ๊กตา โอ้ น่ารักจัง ของเยอะแยะมากมาย ซื้อของ มีทุกอย่างอยู่ในนี้ มาที่เดียวคุ้ม ต้องไปเดินหา ห้างนู้นห้างนี้ห้างนั้นทุกห้างมีเหมือนกันหมด สะดวกสบาย แต่ก็ห้างเยอะ ชอบมาดูจักรยาน อยากได้จักรยานใหม่ อยากดูถุงมือด้วย ถุงมือ เสื้อ แต่ต้องลองซื้อของที่นี่ ราคาก็ต้องดูให้ดี ตะกร้า ตะกร้าอย่างเงี้ย เข้าป่า ใส่เห็ด หมวก จักรยาน จักรยานที่นี่ก็ราคาไม่ได้ถูกนะคะ ราคาแพงมาก อยากได้ใหม่เหมือนกันแหละ แต่คุณแฟนไม่ซื้อ สามพันกว่า ขี่ของเก่าขี่ของลูกเขา เขาบอกว่าหลายอายุคนละ แต่ก็ไม่เป็นไร ขี่ไป เพราะว่าซื้อของใหม่หายไปเสียดายแย่ ที่นี่ก็คนก็มีนะคะ ขโมยของ ขโมยอะไรเนี่ย เราจะจักรยานไว้หรือล็อกไว้มันก็ยังขโมยเลย เหมือนมันแกล้งหรืออะไรเนี่ย ขายไม่ได้นะคะ แต่มันขโมยไปทิ้ง <laughs> ไม่รู้มันทำเพื่ออะไร คนที่ของคนที่หายไปก็เสียดายแย่ ต้องไปซื้อใหม่ หาใหม่ ไม่น่าทำกันเลยเนาะ นะคะ ก็มีของทุกอย่าง ซื้ออะไรเนี่ย ต้นไม้ มีนกอยู่ มันเดินดูของนู่นนี่นั่น ซื้อของไป เต็มเลยเยอะแยะ เดี๋ยวไปหาดูไอ้นี่สิ เสื้อที่ใส่กันฝน ชุดกันฝนน่ะ เผื่อจะมีถูกๆ เพราะว่าถ้าเข้าป่าฝนตก เราต้องมีไว้ ฝนตกอย่างเดียวไม่ว่า อากาศหนาว หนาวมากๆ ก็เลยต้องมาหาดูที่นี่ ก็น่าจะมีเนาะ หาดูหาดูดูดู มีถูกใจจะซื้อสักตัวหนึ่ง ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ซื้อเก็บไว้ก่อน ก็มีถุงมือชุดกันฝนเขาจะมีเป็นสีให้ด้วยนะ สีเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะมีไซส์เราหรือเปล่า มีแต่ตัวเบลอเลย จะมีเสื้อกันฝน หมวก แต่เราอยากได้ชุดเป็นกางเกงอ่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน ไม่รู้มีหรือเปล่า หาดูหาดู ก็จะเป็นชุดทำงาน ใส่ทำงานกางเกงใส่ทำงาน มันหนาดีมั้ง เราเคยซื้อไปตัวหนึ่งยังไม่ใส่เลยไม่สวย สงสัยจะไม่มี ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะ อืม มาดูใหม่ดู ไปหาให้ ก็ไม่มีอะไรหรอกมีของขาย อันนี้ โรคอะไร ตะปูเยอะแยะไปหมดเลย เป็นพวกเครื่องมือทำทำรถทำสวนทำอะไรเงี้ยมากกว่า อืม อืมแต่นี่ก็ไม่รู้ เคยมาซื้อหมวกกันน็อกตอนสมัยที่มีมอเตอร์ไซค์ ซื้อมอเตอร์ไซค์ <laughs> ซื้อมอเตอร์ไซค์ใช้ได้ ขี่หนเดียว ขายต่อให้เพื่อนคนไทยไปเลยค่ะ เพราะว่าอากาศมันหนาว แฟนซื้อเป็นโมเปียนอะมอเตอร์ไซค์แค่ขี่แค่เท่าไหร่ อ่าสี่ สี่สิบห้ามั้งได้แค่สี่สิบห้ามั้ง ขายไปเลยค่ะเขามาแค่ขอซื้อต่อ มาแถมหมวกกันน็อกให้ด้วยนะคะสองใบใจดีไหมคะ มอเตอร์ไซค์ซื้อมาไม่ได้มีหมวกกันน็อกให้นะคะเราต้องไปซื้อเอง มันซื้อที่นี่แหละค่ะหมวกกันน็อกไทยก็ สี่ห้าร้อยโครนก็สองสามพันบาทเนาะ มันมีหลายราคาแต่ที่ซื้อไปเลือกที่สูงถูก เอาแค่พอใส่ได้ โอเคค่ะไม่รู้ไปไหนแล้ว เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าอยู่ ตรงนั้นก็เป็นแคชเชียร์ค่ะแล้วข้างนอกตรงนู้นก็เป็นกาแฟ โอเคนะคะแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ